อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่ฝ่ายพม่านั้นกำลังเสียเปรียบตอนนี้ว่าง่ายฝั่ง UN ก็พยายามตัดเสบียง ในฝั่งพม่าให้ได้มากที่สุดโดยเฉพาะแหล่งเงินทุน นะครับแล้วก็ทางธนาคารต่างๆที่เป็นเงินฝากเพื่อบีบนะครับเพื่อที่จะให้ฝ่ายตัวเองซึ่งดูแลในเรื่องชนกลุ่มน้อยนะครับสามารถเอาชนะ ทหารพม่าโดยเฉพาะมินออนไลน์ให้ได้นะฮะเพราะเป้าหมายของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่ขายอาวุธแต่ต้องการพลังงาน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะฮะแล้วก็มีบางประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยโดยเฉพาะเรื่องราวของประเทศพม่าด้วย เริ่มต้นฮะกระสันสงครามโลกครั้งที่3ฮะตุรกีก็กล่าวหาตะวันตกหนุน แผนยิวโจมตีเลบานอนกระจายสงครามไปทั่วภูมิภาค เจเลป ตายิบ แอร์โดอันประธานาธิบดีของตุรกีกล่าวหาบรรดามหาอำนาจตะวันตก ให้การหนุนหลังในสิ่งที่พวกเขาอ้างว่าเป็นแผนของอิสราเอล ในการโจมตีเลบานอนและแผ่สงครามไปทั่ว ภูมิภาคในตะวันออกกลางฮะซึ่งก็มีเป้าหมายหลักในการขายอาวุธในขณะที่จีนขยี้ต่อนะครับชี้ฟิลิปปินส์และชาวโลกมีสิทธิ์จะรับรู้กรณีสหรัฐอเมริกาถูกแฉ บิดเบือนวัคซีน ซิโนแวค สถานทูตจีนประจำฟิลิปปินส์นะครับแสดงความยินดีและให้ความสนใจต่อการพิจารณาไต่สวนของคณะกรรมการ ความสัมพันธ์ต่างประเทศแห่งวุฒิสภาฟิลิปปินส์นะครับ <coughs> ในเรื่องยุทธการของกองทัพของสหรัฐอเมริกา ป้ายสี วัคซีนจีนในฟิลิปปินส์นะครับ ระหว่างโรคระบาดโควิด -19 เน้นย้ำประเด็นนี้เกี่ยวข้องกับชีวิตและสุขภาพของชาวฟิลิปปินส์และชาวฟิลิปปินส์และประชาคมนานาชาติมีสิทธิ์ที่จะได้รู้ความจริงในเรื่องดังกล่าวนะครับในขณะที่ผีน้อยพ่นพิษนะเกาหลีใต้ ยอมรับเป็นเรื่องยากนะฮะที่จะยกเว้นชั่วคราวนักท่องเที่ยวไทยจากระบบคัดกรอง KETA เจ้าที่รายหนึ่งของกระทรวงยุติธรรมของเกาหลีใต้ระบุนะครับว่าเป็นเรื่องยาก ที่จะ มอบข้อยกเว้นชั่วคราวนักท่องเที่ยวจากไทยนะครับจากข้อตกลงที่ต้องได้รับการอนุญาต ด้านการเดินทางก่อนเดินทางเข้าประเทศแม้ปัจจุบันกำลังจะเผชิญกับกระแสแบนการท่องเที่ยวของเกาหลี จนเห็นผู้มาเยือนจากไทยลดลงอย่างมากก็ตามนะครับในขณะที่รัสเซียก็แฉความโหด นะครับนาทียูเครนยิงขีปนาวุธสหรัฐอเมริกาปล่อยกระสุนคลัสเตอร์ถล่มชายหาดในแคชเมียร์ สื่อมวลชนรัสเซียนะครับเผยแพร่คลิปวิดีโอกล้อง วงจรปิดนะครับเป็นภาพนาทีขีปนาวุธยูเครนที่จัดหาโดยสหรัฐอเมริกา ปล่อยกระสุนคลัสเตอร์ถล่มชายหาดเมืองเซวาสโตโพลนะครับในแคว้น ไครเมีย เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาท่ามกลางนักท่องเที่ยวที่วิ่งหนีตายกันอย่างโอลหม่าน มีคนเสียชีวิตไป5รายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บไม่ต่ำกว่า150คนนะครับในขณะที่ SpaceX ก็คว้าสัญญา843 ล้านนะครับสร้างยานผลัก สถานีอวกาศนานาชาติออกจากวงโคจรในปี 2030 องค์การบริหารการบินอวกาศแห่งชาติสหรัฐอเมริกาหรือ NASA มอบสัญญามูลค่า843 ล้านดอลลาร์สหรัฐแก่บริษัท SpaceX นะครับ เพื่อ ผลิตยานที่สามารถผลักสถานีอวกาศนานาชาตินะครับออกจากวงโคจร รอบโลก เพื่อทำลายทิ้งในราวปี 2030 ภายใต้สัญญาฉบับใหม่ที่ NASA ทำกับ SpaceX ต้องเป็นการผลิตสิ่งที่เรียกว่า ยานอวกาศซึ่งจะใช้ในการผลักสถานีอวกาศนานาชาติจากวงโคจรและผลัก หลีกเลี่ยงจากความเสี่ยงต่อพื้นที่ชุมชนบนโลกโดย NASA จะถือกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของยานดังกล่าว และควบคุมยานดังกล่าวด้วยตัวเองนะครับในขณะที่รายงานก็ เปิดนะครับเป็นรายงานใหม่ หรือว่าตาลีบันข่มขืนนะฮะผู้หญิงเด็ก หลังจับคดีละเมิดสวมริยัต เหยื่อเสียชีวิตต่อหน้านะครับ UN จัดประชุม อัฟกานิสถาน ในโดฮาไม่มีประเด็นสตรีนะครับ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่ารายงานใหม่เปิดเผยว่าตาลีบันทำการจับกุมเด็กสาวนะครับแอฟริกา ขอไปฮะเด็กสาวอัฟกานิสถานก็หาสวมริยับ ไม่เหมาะสมก่อนลงมือข่มขืนและทรมานเหยื่อทางกายก่อนเหยื่อจบชีวิตทั้งแขวนคอตาย กลายเป็นศพ ในแม่น้ำไม่กี่วันก่อนองค์การสหประชาชาติจัดการประชุมอัฟกานิสถานที่กาตาร์แต่ไม่มีหัวข้อ สิทธิสตรี รวมอยู่ด้วย ในขณะที่อิสราเอลก็ขู่ถล่มเลบานอนนะครับให้พินาศกลับไปเหมือนยุคหิน หากเกิดสงครามกับฮิชบอลเลาะห์ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลกล่าวระหว่างการเยือนกรุงวอชิงตันนะครับ ว่า อิสราเอล ไม่ต้องการทำสงครามกับเลบานอนแต่พร้อมที่จะเปลี่ยนเลบานอนกลายเป็นยุคหิน หากใช้การทูตไม่ได้ผลนะครับ ในขณะที่ คิงชาลที่3นะครับเปิดวังต้อนรับ พระจักรพรรดินารูฮิโตะอย่างอลังการสื่อนอกก็งงนะครับ จักรพรรดินีมาซาโกะสวม หน้ากากอนามัยบนราชรถร่วมพระราชินีแคเมรา สำนักข่าวเอเจนซี่กับ AP รายงานว่า พระเจ้าสาที่3และพระราชินีแคเมรานะครับ เปิดวังแบ็กกิงแฮมต้อนรับ พระจักรพรรดินารูฮิโตะและสมเด็จพระจักรพรรดิ มาซาโกะแห่งญี่ปุ่นนะครับ ในการเสด็จเยือนอังกฤษ อย่างเป็นทางการ 3 วัน AP รายงานว่าสมเด็จพระจักรพรรดินารูฮิโตะ และสมเด็จพระจักรพรรดิ มาซาโกะแห่งญี่ปุ่นนะครับได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากพระเจ้าซาที่ 3 แห่ง สหราชอาณาจักรอังกฤษพร้อมพระราชินีแคเมราและสมาชิกราชวงศ์ชั้นสูง เจ้าชายวิลเลียมเจ้าชายแห่งเวลส์นะครับโดยพระประมุขแห่งอังกฤษทรงตรัสขอต้อนรับการกลับมาอีกครั้ง ของทั้งสองพระองค์ที่ต่างเคยเข้ามารับการศึกษาที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดในช่วงพระเยาว์ นะครับในขณะที่สยบเสียงเย้ย นะครับเกาหลีเหนือก็โวประสบความสำเร็จทดสอบขีปนาวุธ ติดตั้งหลายหัวรบ เกาหลีเหนือทดสอบสำเร็จนะครับในการยิงขีปนาวุธติดตั้งหลายหัวรบ ตามรายงานของ KCNA นะครับของเปียงยาง ขณะที่เกาหลีใต้ออกมาปฏิเสธว่าเป็นเพียงข่าวลวงเพื่อปกปิดความล้มเหลวในการทดสอบขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก มากกว่า นะครับ ในขณะที่ออสเตรเลียก็เรียกคืน เยลลี่เห็ดนะครับหลังพบ ผู้บริโภคเกิด อาการประสาทหลอนอย่างรุนแรง ทางการออสเตรเลียนะครับสั่งเรียกคืนผลิตภัณฑ์เยลลี่เห็ด นะครับยี่ห้อหนึ่งหลังได้รับรายงานจากผู้บริโภค เกิดอาการประสาทหลอนรุนแรงจนนำเข้าโรงพยาบาลไม่ต่ำกว่า 5 รายสำนักงานอาหารของออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ นะครับ ได้ระบุว่าผลิตภัณฑ์เห็ดเยลลี่นะครับยี่ห้อหนึ่งมีวางจำหน่ายใน 2 เวอร์ชัน ได้แก่เยลลี่ผสมสกัดจาก เห็ดหัวลิง นะครับซึ่งอ้างว่า มีส่วนในด้านความจำและสมาธิและเยลลี่นะครับ สารสกัดถังเช่านะครับหรือที่อ้างว่าจะเพิ่มพลังงานอย่างไรก็ตามสินค้าดังกล่าวยังระบุด้วยว่ามีการผสมกัญชงนะครับคุณภาพดีที่สุดของโลก ซึ่งช่วยสร้างวันดีๆให้กับคุณก็ปรากฏว่าคงกินมากก็เลยเกิดภาพหลอนเกิดขึ้น ในขณะที่ทรัมป์ก็เปิดหน้าโจมตีโจไบเดน ก่อนศึกทีวีดีเบตนะครับอ้างเครื่องจักรจอมโกหกเดินได้ แต่สถิตินะฮะเปิดทรัมป์โกหก 30,575 ครั้ง ตอนอยู่ในตำแหน่งโพทุบสถิตินะครับอเมริกันชนส่วนใหญ่เกาะติดดีเบต นะครับเดิมพันสูง สำนักข่าวเอเจนซี่กับ AP รายงานว่าอดีตผู้นำของสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ฉวยโอกาสนะฮะไม่ทันตั้งตัวนะครับ โจมตีคู่ต่อสู้ก่อนดีเบตวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่าเป็นเครื่องจักรพ่นคำโกหกออกมาแต่โดนขุดคุ้ยตัวเอง ระหว่างอยู่ตำแหน่งเคยโกหกไปถึง 30,573 ครั้งในระหว่างดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี โพลสำรวจที่ชาวอเมริกันส่วนใหญ่เฝ้าเกาะ ติด หน้าจอ ชมการประชันนโยบายเพื่อชี้ว่าใคร จะเหมาะสมที่เป็นผู้นำของสหรัฐอเมริกาคนต่อไปหลังโพลเชื่อดีเบตชี้ชะตา ไบเดนว่าจะอยู่แล้วก็จะไป นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยฮะซึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเนี่ยนะฮะต้องยอมรับ นะครับว่าเป็นประเด็นร้อนๆเกิดขึ้นเมื่อปรากฏว่า UN เนี่ยนะได้มีการระบุว่าธนาคารของไทยเนี่ยให้การสนับสนุนพม่านะครับปรากฏว่ากระทรวงการต่างประเทศก็แจ้งรายงานกรณีเมียนมายัน สถาบันการเงินมีแนวทางในการตรวจสอบที่ค่อนข้างจะ ชัดเจน ประเด็นที่น่าสนใจฮะตอนนี้สงครามนะกำลังบานปลายในตะวันออกกลาง นะครับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์กับอิสราเอลกำลังจะเปิดฉาก ฟาดกันอย่างเต็มรูปแบบ นะครับในขณะที่เลบานอนก็ออกมาทำการเคลื่อนไหวเช่นกันแล้วก็มีการกล่าวหาในฝั่งของสหรัฐอเมริกา ว่ากำลังยุที่จะให้มีการขยายสงครามให้มากขึ้น แน่นอนหากเกิดสงครามมากขึ้นขยายสงครามยาวนานมากขึ้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือตะวันตกนั้นได้ขายอาวุธมากขึ้นและความขัดแย้งในตะวันออกกลางก็จะบานปลายฮะไม่ต่างจากยูเครน ซึ่งตอนนี้พลาด ไปแล้วและแทบไม่มีโอกาสที่จะชนะ ในฝั่งของรัสเซียเลย ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยโดยตรงฮะ UN ก็มีการระบุนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของพม่านะฮะว่าธนาคารของไทยให้การสนับสนุนพม่า นะครับ แล้วก็ปรากฏว่ากระทรวงการต่างประเทศของไทยก็มีการชี้แจงนะครับรายงาน ข้อมูลของผู้รายงานพิเศษของสหประชาชาติเรื่องสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในเมียนมาที่อ้างว่าธนาคารไทยกลายเป็นแหล่ง ผู้ให้บริการ ทำธุรกรรมทางการเงินหลัก แก่รัฐบาลพม่านะครับซึ่งกำลังเผชิญการคว่ำบาตรอยู่ในขณะนี้ นะครับอธิบดีกรมสารนิเทศและก็โฆษกกระทรวงการต่างประเทศนะครับเปิดเผยว่าทางกระทรวงการต่างประเทศได้รับทราบเนื้อหาของรายงานดังกล่าวแล้ว แล้วก็มีรายงานระบุชื่อของหลายประเทศซึ่งเป็นประเทศในภูมิภาคที่มีธุรกรรมทางการเงินที่เกิดขึ้นจำนวนมากทั้งนี้สถาบันการเงินของไทยก็มีแนวโน้มที่จะดำเนินการเช่นเดียวกัน ศูนย์กลางการเงินอื่นๆจึงต้องมีกระบวนการสืบหารายละเอียดข้อเท็จจริง ก่อนดำเนินการใดๆนะครับทั้งนี้ประเด็นนี้เป็นเรื่องเชิงนโยบายที่ต้องอธิบายอย่างรอบคอบนะครับ โดยเฉพาะมีมาตรการคว่ำบาตรซึ่งไทยมีท่าทีไม่สนับสนุนการกระทำใดๆที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนเป็นวงกว้าง นะครับในขณะที่ฝั่งทาง UN กำลังทำอะไรนะครับ UN ก็พยายามที่จะกดดัน พม่าเพราะว่าอยู่ระหว่างการรัฐประหาร และการกดดันพม่าในลักษณะดังกล่าว นะครับก็พยายามที่จะเอาประเทศอื่นๆฮะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยฮะที่พม่าใช้สถาบันการเงินฮะก็ใช้ไปทั่ว นะครับแต่ไทยก็เป็นส่วนหนึ่งแต่การใช้สถาบันการเงินนั้นจู่ๆ UN ก็รายงานขึ้นมาว่าพม่ามาใช้สถาบันการเงิน ของไทยซึ่ง สถาบันการเงินของไทยในประเทศพม่าก็มีในประเทศอื่นๆก็มีเช่นกัน คือเป็นกลยุทธ์ที่จะ ให้ ตัดความสัมพันธ์นะประเทศเพื่อนบ้านกับทางฝั่งพม่า นะครับเพราะตอนนี้อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่ฝ่ายพม่านั้นกำลังเสียเปรียบตอนนี้ว่าง่ายฝั่ง UN ก็พยายามตัดเสบียง ในฝั่งพม่าให้ได้มากที่สุดโดยเฉพาะแหล่งเงินทุน นะครับแล้วก็ทางธนาคารต่างๆที่เป็นเงินฝากเพื่อบีบนะครับเพื่อที่จะให้ฝ่ายตัวเองซึ่งดูแลในเรื่องชนกลุ่มน้อยนะครับสามารถเอาชนะ ฐานพม่าโดยเฉพาะมินออนไลน์ให้ได้นะฮะเพราะเป้าหมายของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่ขายอาวุธแต่ต้องการพลังงาน ในประเทศพม่าโดยเฉพาะน้ำมันนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศ เข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินกลิ่นนักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพร้อมราชบิดา ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน